เรากำลังใจไปบ้านคุณบัวขาว ที่เป็นคนดังของเมืองสุรินทร์ที่เป็นนัก
บัญชาเมฆ นี่เหรอบ้านเขา
ชกมวยนี่ค่ะบ้านเขานะช้าๆเลย นะ
บ้านบัวขาวบัญชาเมฆ
เดี๋ยวเราจะขอไปจอดตรงนั้น แป๊บหนึ่งนะ นี่
มันจะมีร้านอาหารนะ
อ่ามีร้านอาหาร
มีริมแพ
เดี๋ยวตอนขากลับนะคะเราจะมาแวะบ้านเขาแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้เราเข้าไปดูก่อน เมื่อวานเรามาแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะเมื่อวานเรามาแล้วจะเป็นแพ เป็นแพ
ของของชุมชนนะที่เขาเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลเขามาบริหารเลยนะเนี่ย
อบต
ค่ะ
เมื่อวานเรามารอบหนึ่งกับท่านผู้ว่า
ผู้ว่ามาแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อบ้านบัวขาวเขาทำ
ขับช้าๆสิคะถ่ายทำอยู่ ขับช้าๆถ่ายทำอยู่ มาตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเพราะมันร้อน
โอ้นี่มีรูปบัวขาวป่ะเนี่ย
ค่ะนี่แหละเช็คอินเนี่ยตรงนี้ค่ะจุดเช็คอินชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปวัฒนวิถีบ้านสองหนองค่ะ จุงกะแมะแซมไซเช็คอินค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปจอดตรงกลางนี้ค่ะให้เขาลงกัน แต่ลงให้ลงมาค่ะ
เหรอจอดตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ค่ะให้เขาจอดได้ค่ะ อืม ก็เขาบอกว่านิยมจะมากันวันเสาร์อาทิตย์เยอะวันนี้วันศุกร์
ค่ะ
คนก็ยังไม่มีนะ ซึ่งในคลิปเราไปถ่ายทำมาแล้วก็ให้ดูค่ะ ว่าก็เน้นจะมาวันทำวันเสาร์อาทิตย์ เขาบอกว่าคิดเป็นชั่วโมงละยี่สิบถ้าคนไม่เยอะก็นั่งได้ยาวๆเพราะว่าถ้าเกิดคิวเต็มมันก็ต้องนั่งเป็นชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเอาขับไปดูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยไม่เห็นแล้วแม่น้อยพาไปบ้านคุณบัวขาวเลย ค่ะเพราะว่าของเขาเราเห็นแล้วไง
อ๋อ ค่ะ
พาไปเข้าบ้านบัวขาวเดี๋ยวเราพาไปชมเราจะไปลงพื้นที่บ้านบัวขาวเลย
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาที่นี่ใหม่ เนาะแป๊บหนึ่งค่ะโอเค
ค่ะ
ว่าแพทก็มาเมื่อวานแล้วเดี๋ยวแพทจะพาไปบุกบ้านบัวขาวไอ้ยะเออ
เออ
เป็นสื่อเดียวนะครับที่บุกคุณนี่ค่ะ บ้านคุณบัวขาวจุงกามแมะแซมไซสวัสดีแม่เอาบอมโอนค่ะคือสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ค่ะเดี๋ยวเราไปบ้าน บ้านไม้เรือนไทยหลังนี้เลยที่เรามองจากตรงอ่างอ่างเกาะแก้วจะมองเห็นบ้านคุณบัวขาว ตรงที่เราทานข้าวเมื่อวานอ่ะ จะมองเห็นหลังนี้ตรงนู้นใช่ไหม
อ๋อบอกแก้วเหรอนะ
อืมทางนู้นเขาว่ากันนะ <laughs> เห็นเลยมันไม่ใช่บังนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราเข้าบ้านเขาทางไหนได้เนาะ อ่ะ ค่ะ
อันนี้
เข้าเข้าข้างๆเนาะ
ข้างๆค่ะ
ขับขับช้าๆได้ไหมคะนัก ค่ะขับช้าๆค่ะเพราะถ่ายทำกล้องอยู่ค่ะ เข้าตรงนี้เลยค่ะเนี่ยข้างบนนี่แหละเสยขึ้นได้ไหม ได้ไหม หรือไม่ได้เดี๋ยวต้องลงข้างล่างค่ะ
มันขึ้นได้อยู่
ข้างล่างดีกว่าเนาะ
ไหน
ไปข้างล่างดีกว่าค่ะ เข้าด้านข้างดีกว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะบ้านคุณบัวขาว
สะดวกค่ะพอดีมันขับรถ ค่ะขับรถแต่แต่รับได้แล้วรับได้แล้ว
<laughs> รับได้แล้วเก่งค่ะเก่ง
<laughs> จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปขอดูบ้านบรรยากาศคุณบัวขาวแป๊บ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านคุณบัวขาว บ้านสองหนอง อำเภอสำโรงทาบค่ะเป็นบ้านเกิดคุณบัวขาวเดี๋ยวเรามาดูว่ามีใครอยู่ไหม โหต้นไม้ บ้านเรือนไทยน่าอยู่มากๆเลย
อืม
มีค่ายมวยหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ค่ะ
มีใครอยู่ไหมเอ่ย เรามาดูว่ามีใครอยู่ไหม
ค่ะ
ขึ้นได้เหรอคะ มีคนอยู่ไหมอ่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ ได้เดี๋ยวเขาให้คุณอีทได้ทางการให้รู้เรื่อง
สวยมากเลยค่ะโหเป็นมุมนั่งเล่น
ให้ได้ให้ทันพันหก
โอ
มั่น้ใจอยู่ค่ะมั่นใจ มั่นใจค่ะคุณอีทต้องให้ได้ ภายในอาทิตย์อาทิตย์หน้านี่ก็คือต้องให้ได้ ให้ได้เลยค่ะให้ทันแปด
อ๋อยังสร้างไม่เสร็จค่ะ
แปดสิบแปดพันลูก
ยังสร้างไม่เสร็จ
จ้ะ จ้ะ ได้ค่ะ
ยังสร้างไม่เสร็จเลย
เหมือนเดิมอยู่ได้เหมือนเดิมกับปู่ยังเป็นพิสูจน์อย่างนี้แหละจ้ะคุณอีทนะคะ
ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ
จ้า จ้าค่ะ
อ๋อยังสร้างไม่เสร็จ
จ้า ได้แล้วก็ได้เดี๋ยวได้รับอังเปาเดี๋ยวก็รับอังเปา
อืม
จ้าจ้าได้ค่ะสาธุ สมหวังค่ะคุณอี
ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ
ไม่ไม่ให้พูดว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้อย่างเดียวจ้ะ ได้สาธุจ้าคุณอี
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ
ค่ะสาธุจ้าสวัสดีจ้า
ปลาคานลงไปข้างล่างยังสร้างไม่เสร็จนี่
คือหมายความว่าเขาสร้างไว้ให้คนมาชมไง
แต่ยังไม่เสร็จไงคะ
ค่ะ
แต่ว่า
โอ้โหไม้สักไม้อะไร
ปกติเขา เขาจะอยู่บ้านไหนอะ หลังไหนอะคะ ต้องไปถามก่อน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอะ
เออ เขาก็ปล่อยให้คนมาชม
ยังไม่เสร็จไงเดี๋ยวถามก่อนมีใครอยู่บ้านไหม
แล้วคุณเขาอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมเอ่ย
ไม่มี เขาไปเขาไปขายของหมด
ไปไหนหมดล่ะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลย ไม่รู้จะถามใคร แต่เราทราบจากคนในหมู่บ้านว่า เป็นบ้านของบัวขาว แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ โอ้ ข้างหลังสุดยอดเลย เป็นแท้งน้ำ ห้องน้ำเนี่ยป่ะเนี่ย โอเค โห อย่างสวย แต่ยังสร้างไม่เสร็จเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมื้อเที่ยง ที่แพนี้ค่ะ มาบุกบ้านบัวขาวเลยค่ะ สวยมากๆเลย โดยเฉพาะบริเวณด้านนี้ นี่ค่ะ นี่ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวที่แพทางนู้นค่ะ ตรงนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราขับรถไปแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปพบกันค่ะ